ครับสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับเจมส์ไดซิ่งครับ วันนี้พาเบิ่งกันธุรกิจมืดครับนี่เป็นอีกธุรกิจหนึ่ง ของผมนี่แหละครับ งานหนูมีก็เฮ็ดธุรกิจมืดนี่แหละครับ เห็นไหมครับ เฮ็ดธุรกิจมืดครับนี่ ดังไฟเตาครับ นี่ครับฟืนที่เรามาใส่มาอยู่ข้าน้ำหน้านี่ครับ โอ้ยที่ดังครับโอ้ยเอาออกแล้วหันนี่ นะครับกำลังสั่นเลย งัวก็งามอยู่เลย ธุรกิจมืดครับงานบ่มี มื้ออื่นมาบุญบั้งไฟนำกันได้ครับ บุญบั้งไฟบ้านหนองหินครับผู้ใดว่างก็มาบุญบั้งไฟบัดน้ำบัดน้ำน้ำกันนะครับด้า เห็นไหมครับไฟลุกบึมบึมบึมเลย เดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆครับ บ่ได้เอาขาตั้งกล่องมานำ เห็นไหมครับ <laughs> กำลังติดไอ้ ไม่ดังครับเอาออกได้มือละสองสอบ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั่นนะครับเด้อ ไม่ดังครับ นี่ครับฟืนกันเลย มาอยู่ค่าครับว่ามันหักนี่แหละครับว่ามันหักก็ไม่น้อยไม่นี่ก็มันเดี๋ยวไงก็หยิผ้าออก ผ้าออกใช่ครับ ไม่หว่าครับ ตัดออกหก ธุรกิจมืดครับ ที่แรกก็ใส่เตาดินแหละครับเอาไปเอามามัน มันนี่ไหมครับมันหัวก็เลย แม่เพิ่นเลยว่าเปลี่ยนมาเป็นถังกิโลเบิ่งว่าซั่นที่ก็ยคือว่าได้ดีนะครับเลยลองมาเปลี่ยนเป็นถังกิโล ทานก็งามอยู่นะครับถังกิโลก็ได้ ดีกว่าเตาดินอยู่ครับงั้นบ่ได้อาบ คือมันบ่ได้อาบนะครับเตา เตานี้คือเขาติดแล้วเขาก็รีแล้วเขาก็ปล่อยงามเสริมเขาเปิดได้นะครับบ่ได้อัดนะครับบ่ได้อาบนะครับ โอ้ยเสียง อื่นวงไฟน้ำกันนะครับเด้อ วันพรุ่งนี้มาดูบั้งไฟนะครับบ้านหนองหินนะครับ จากอีไปเอาไปแล้วครับพี่น้องเอ้ยโควิดระบาดแห้งไรบ้านกันเลย นี่ครับ ดัง มาได้หลายเตาแล้วครับนี่ก็ได้ได้ ว่าได้หลายแล้วครับเก็บสิบสอบเศร้าสอบแล้วครับแต่ละมือได้สองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วครับดังมานี่ ถือว่าเขาเฮ็ดมาดีอยู่ครับมาตรฐานของเขาอยู่เขาเฮ็ดมาออกแบบมา ไอ้พระไอ้ทายยังให้เบิ่งครับช่วงนี้งานก็บ่มี บ่มีงานน้ำมูหรอกครับ รถกับรถหลายครับอยู่บ้านไทยยังเฮ็ดหยังไทยยังให้เบิ่งเนาะ ว่างๆก็เลยเฮ็ดธุรกิจมืดนี่แหละครับ ถังนี่พ่อผมซื้อมาเจ็ดร้อยห้าสิบครับแต่แต่หัวนี่บ่ได้นะครับนี่หัวตัวนี้ มันเหล็กแพงครับเขาก็เลยบ่ให้อันอันเพิ่มนี่ไม่ใช่ว่าแปดร้อยห้าสิบครับมันมีอันมีหัวแบบนี้แต่ว่าพอผมเอา หัวกะโหลกเครื่องสูบน้ำไหมครับมาใส่ มาเสื่อมใส่นะครับโอ้ยมือสั่น เห็นไหมครับ ผมดังมากนี่ก็โอ้ขอท้ายอยู่ครับเตาแบบนี้ ได้เมื่อละสองสอบอยู่ครับออกย่ามเช้ากับเปิดย่ามเช้ากับเปิดนะครับ ไม่ซ้ำนี่หามันแห้งนะพี่น้อง ว่าบ่เกินสามมือเบิด ผมผมดังอยู่นี่ ทราบเฮ็ดนี่สามมือเบิดกองไงวันนี้ครับมา เบิดแค่เดียวเลยผมเฮ็ด มัน อาทิตย์หนึ่งนี่เบิด สี่มือเบิดเลย ดีเลยครับว่าสี่มือนี่เบิดเลยทาน ปืนนี่ อืมเบิดเฮ็ดแสนเลย ทางพอผมซื้อมาสิพูดเลย นี่ที่ผมว่าอัน มันบ่ได้นี่ เอา ไม้เสียมเอาครับนี่ ว่ากระโหลกสูบน้ำครับมันหลายเหี้ยนว่ากระโหลกสูบน้ำมันโอ้ เฮ็ดไปครับพอได้ ใจทานพอได้อันทานลงหน้าครับมันไก่ลงหน้านะครับมันมีเวลาได้สุมครับ เตาดินก็บ่ได้นะครับ สุมอยู่พูดอาทิตย์สองอาทิตย์นี่ อาทิตย์บางงานนี่ช่วงอาทิตย์ที่แล้วนี่พ่อผมเอาไปสุมนี่ ใส่เตาดินดังนี่ มันบ่อยู่ไหมครับมันหัว แต่ผู้ใดเฮ็ดเป็นก็คือดีไปนะครับเตาดินมันได้หลายอยู่แต่ว่ามัน ดินหน้าผมเป็นดินถ้ำนะครับอาบแล้วก็อาบอยู่ครับอาบอาบคู่มือ เปิดมาบ่ได้พ่อเครื่องสอบครับ แม่ผมก็เลย ตัดสินใจซื้อตัวนี้มาใส่นะครับ วันใหม่ที่วันไหนเงี้ยสิผมก็จะพาครับนี่พา เอาเลื่อยพานู่นนี่ครับนี่เห็นไหม พาออกนะครับให้มันใหญ่เกินไปเขาเขาในเตามันติดยากครับ ให้มันแฉกๆนะครับนี่ติดง่าย นะครับจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับที่ได้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมนะครับสวัสดีครับ